ที่กำลังคิดถึงคุณมากมายเหลือเกินในค่ำคืนนี้ เรามาดูกันนะคะว่าใครที่กำลังคิดถึงคุณมากมายเหลือเกินในค่ำคืนนี้คิดอะไรเกี่ยวกับคุณบ้าง เรามาดูพลังงานที่เกี่ยวข้องกันก่อนนะคะ 3 ใบพลังงานที่เกี่ยวข้องมีใครกันบ้างนะคะ ขอพลังงานที่แรงที่สุดนะคะ พลังงานที่เกี่ยวข้องสำหรับคนที่ เกี่ยวข้องกับคลิปในค่ำคืนนี้ โอ้ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ The World ไพ่ The World นะคะ อาจจะเป็นต่างชาติต่างภาษานะ คู่รักของคุณนะคะ เป็นคนที่อยู่ห่างกันไกลก็เป็นไปได้ด้วยนะคะ พลังงานไพ่ควีนถือไม้เท้า ราชินีถือไม้เท้า พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ต่างชาติต่างภาษาแล้วก็ธาตุไฟ โอ้แล้วก็เป็นคนที่มีชื่อเสียง เป็นบุคคลสาธารณะ เป็นเน็ตไอดอลได้นะคะ เป็นพลังงานของคนที่ มีพลังงานที่มีความโดดเด่น แล้วเป็นคนที่ สังคมให้การจับตามองอะ่ะ เป็นคนที่แบบว่ามีคนแบบว่าจับตามองเยอะนะคะ เป็นคนที่โดดเด่นในแวดวงสังคมของตัวเองนั่นเองนะคะ พลังงานอาจจะเป็นคนที่เป็นที่รู้จักเป็นดารานักร้องนักแสดงหรือเปล่า <laughs> ได้เช่นเดียวกันเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงนะคะ พลังงานนะคะ3ใบนี้นะอ่าฮะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่า อันนี้คือพลังงานของคนที่เกี่ยวข้องกับคลิปนี้ อ่าฮะอาจจะเป็นต่างชาติ อาจจะเป็นคนที่แบบต่างถิ่นแดนไกลหรืออยู่ห่างไกลกันนะคะทำงานต่างต่าง ต่าง ต่างต่างทำงานต่างประเทศ เออ นะคะมาดู เขาคิดถึงคุณ คิดอะไรเกี่ยวกับคุณ เรามาดูกันนะคะ ขอพลังงานของเขาหนึ่งใบ ขออย่างชัดเจน บุคลิกลักษณะของเขา ขอหนึ่งใบ ขอหนึ่งใบค่ะ พลังงานของเขา หนึ่งใบ พลังงานของเขาคืออะไร คนที่เดินจากคุณไปอ่ะ หรือคนที่คุณเดินจากเขามา เป็นพลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ เขากำลังคิดถึงคุณอ่ะ เสียใจนะคะ วันนั้นที่เดินจากกันมาไม่ใช่ว่าไม่เสียใจนะ เสียใจนะคะ วันที่หันหลังกันมาเสียใจมากมาย โอ้ ตอนนี้กินไม่ได้นอนไม่หลับนะ คิดถึงคุณมากมาย คิดถึงมากๆ คิดถึงเหตุการณ์วันนั้นที่เกิดขึ้น มันเหมือนเกิดขึ้นใหม่ๆ ในความรู้สึกนะคะ คิดถึงคุณ คิดถึงความอ่อนโยน คิดถึงความโรแมนติก คิดถึงช่วงเวลาที่ใช้อยู่กับคุณ คิดถึงความใจดีของคุณ ความเอาใจใส่ เอาแล้วเลิกกันทำไมเนี่ย แล้วเลิกกันทำไมอ่ะอ๋ออยู่ห่างไกลกัน อ่าฮะ อยู่ห่างไกลกันมากๆมันก็ไม่ใช่อุปสรรคของความรักไหม ใครบอกล่ะความห่างไกลนี่แหละเป็นอุปสรรคกันพูดเองเออเองตอบเองแล้วพี่เมย์อ่ะ มาดูพลังงาน มีพลังงานของใครคนใดคนหนึ่ง คือบอกว่าเกี่ยวพันเกี่ยวโยงเกี่ยวข้อง คนคนนี้ที่เขาคิดถึงคุณมากมายเหลือเกินแล้วก็มันมีเรื่องราวที่มีใครที่ต้องช่วยเหลือเรื่องเงินกันอยู่ตลอดเวลาไหมมันก็เลยกลายเป็นว่าพลังงานนะคะพลังงานเหมือนกับฉันทุ่มเทให้เธอมาก แต่เธอไม่เห็นค่าของฉันอะไรอย่างนี้ พลังงานเหมือนกับว่ามีตัดพ้อในความที่แบบว่าไม่เท่าเทียมพลังงานของความไม่เท่าเทียมเกิดขึ้นมันก็เลยกลายเป็นว่าทำให้พลังงานของคุณนะคะกับพลังงานของเขาอะมีการทะเลาะเบาะแว้งกันแล้วก็ห่างกันไกล อีกคนนึงอะเป็นคนที่ให้ตลอดเวลา อีกคนนึงก็แบบว่าคือให้ไม่เป็นความรักที่ไม่เท่ากันอะนะคะ คนหนึ่งทุ่มเทมากๆมันก็เลยกลายเป็นพลังงานของรักที่ไม่เท่ากันมันก็เลยเป็นการจากลากันไกลเขา คิดถึง ความใจดีของคุณอะความน่ารักความใจดีแล้วจริงๆแล้วคนคนนี้เขาวางแผนอนาคตชีวิตคู่ไว้เรียบร้อย เรามาดูกันต่อนะคะเรื่องราวที่คิดถึงคุณ คิดถึงความรักที่เรามีด้วยกันทั้งคู่แต่ก็เจ็บปวดจากการจากลาห่างกันไกล พลังงานความรักมากมาย รักเนี้ยยิ่งรักยิ่งเจ็บอ่ะยิ่งรักมากยิ่งเจ็บมาก แล้วก็เสียใจมากๆ อุปสรรคเยอะแยะมากมายเหลือเกินระหว่างความรักของเราทั้งคู่ มีอุปสรรคมากมายทำให้เขา มีความลังเลใจแล้วไม่มั่นใจว่าความรักครั้งนี้มันจะเป็นไปได้ยังไง ด้วยอุปสรรคของการรอคอยทำให้เจ็บปวดเสียใจอยู่ห่างไกลกัน ทำให้รู้สึกว่าความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้มันไม่ราบรื่นเลย จริงๆแล้วเขาอยากจะแต่งงานกับคุณ แต่มันต้องรอคอย เพราะว่า ความห่างไกลครั้งนี้การจากลากันครั้งนี้ มาดูไพ่ใบที่10อายุต่างกันอีก มันมีความแตกต่าง มีความไม่เท่าเทียม เหมือนใครคนหนึ่งช่วยเหลือใครคนหนึ่งตลอดเวลาช่วยเหลือเรื่องเงินทองด้วย มันก็เลยกลายเป็นพลังงานที่ เหมือนอยู่จุดจุดหนึ่งมันกลายเป็นว่า คนหนึ่งต้องช่วยคนหนึ่งตลอด มันเลยเป็นพลังงานของความไม่เท่าเทียมกัน แล้วณวันหนึ่งก็มีการ ที่จะต้องถึงจุดที่ต้องเลิกลากันไป ด้วยอุปสรรคขวากหนามของฐานะความเป็นอยู่ ของฐานะที่ไม่เท่าเทียมกัน แล้วเกิดความทะเลาะ มีปากเสียงกันรุนแรงด้วยนะคะ แล้วก็เขาไม่สามารถที่จะหยุดคิดถึงคุณได้ ไม่สามารถที่จะหยุดรักคุณได้ มันมีความกังวล ถึงแม้ว่าจะทะเลาะกันจากลากัน ถึงจะทะเลาะกันยังไง เขาไม่สามารถที่จะหยุดรักคุณได้ คิดถึงคุณตลอดเวลา คุณจะว่าอะไรไหมอะ ถ้าเขาจะขอกลับมา อยากจะกลับมาแก้ไขสถานการณ์ต่างๆ เพราะว่าไม่สามารถที่จะทอดถอนหัวใจ ไม่สามารถที่จะหยุดรักคุณได้ ไม่สามารถที่จะถอดใจ ไม่สามารถที่จะทอดถอดใจ ไม่ใช่ ไม่สามารถที่จะหยุดรักคุณได้ ความรักครั้งเนี้ย เป็นความรักที่เขาอยากจะบอกให้คุณรู้ว่าเขาไม่สามารถที่จะเปลี่ยนใจไปจากคุณได้เลย กับความรักที่มีให้คุณมันเป็นความรักที่มั่นคง แล้วเขาอะจะรอคอยจนกว่าคุณจะเปลี่ยนใจจะให้เขากลับมา เขาอยากจะถามคุณว่า เขาอยากจะบอกให้คุณได้รับรู้ว่าถ้าเขาจะกลับมา คุณจะว่าอะไรไหม คุณจะโอเคไหม ถ้าเขาจะกลับมาพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณ คุณจะโอเคไหม เขาขอมาเริ่มต้นใหม่กับคุณ คุณจะว่าอย่างไร คุณจะยินดีเริ่มต้นกับเขาใหม่ได้หรือเปล่า พลังงานของเขาตอนนี้ คนคนนี้อยากจะกลับมาในความสัมพันธ์อีกครั้ง เขาเป็นคนที่ทะเลาะกับคุณแล้วก็เลิกลาจากคุณไป เลิกลาจากคุณไป แต่ตอนนี้การที่เลิกกัน มันไม่ใช่ว่าเขาไม่เจ็บ เขาเจ็บปวด จากการที่เลิกลากันไป เลิกทั้งๆที่ยังรัก แต่ณวันนั้นไม่สามารถที่จะทัดทานการทะเลาะเบาะแว้งกันวันนั้นได้ เพราะว่ามันมีความใช้วาจาคำพูดที่เชื่อเฉือนกันทำให้เจ็บปวดเสียใจ และตัดสินใจแยกทาง แต่หลังจากที่ตัดสินใจแยกทางกันไป ไม่สามารถที่จะหยุดคิดถึงได้ ไม่สามารถที่จะออกจากหัวได้ ความรักที่มีให้มันยังอยู่ ความรักยังอยู่เหมือนเดิม คิดถึงความรัก คิดถึงความโรแมนติกที่เราได้มีเวลาใช้ด้วยกัน แล้วจริงๆแล้วในใจของเขาอะอยากจะแต่งงานกับคุณ ไม่รู้ว่าเขาอะเคยบอกคุณหรือไม่ แต่ในหัวใจของเขา คือเขาอะอยากจะแต่งงานกับคุณ แล้วอยากจะให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันพัฒนาไป แต่ว่าพลังงานของคุณณตอนนี้มันเป็นพลังงานที่เหมือนกับว่าคนหนึ่งอะคิดว่าอีกคนหนึ่งไม่คู่ควร หรือคิดว่าตัวเองไม่คู่ควรกับคนอีกคนหนึ่งอะเป็นพลังงานที่ไม่เท่ากันไม่คู่ควร มันก็เลยกลายเป็นทำให้พลังงานของคุณแยกห่างจากกัน เขาอยากจะถามว่าเขาขอกลับมาในความสัมพันธ์อีกครั้ง คุณจะโอเคไหม นั่นคือสิ่งที่เขาคิดเกี่ยวกับคุณ เขาจะกลับมาพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณ คุณจะโอเคไหมคะ คุณจะรับเขากลับไหม <laughs> จะรับเขากลับไหม คนเก่า วันนี้ทำไมอ่านไพ่มีแต่คนเก่า คนเก่าอยากจะกลับมา นะมาดูพลังงานไพ่ attraction มีแรงดึงดูดต่อกันสูงมากเลย ไพ่ใบที่2บอกว่า pay attention to the red flag ก่อนจะตัดสินใจอะไรให้คิดให้รอบคอบนะคะ ให้มองให้รอบด้าน มันมีสายสัญญาณอะไรไหม It is safe for you to love มันปลอดภัยที่จะรัก มันปลอดภัยที่จะรัก Make the effort พลังงานของคุณทั้งคู่จะต้องร่วมมือร่วมใจกันนะ เขาเรียกว่าอะไร ถ้าคุณอยากจะให้เขากลับมา เขาก็จะกลับมา พลังงานของคุณ คุณต้องอนุญาตก่อน ถ้าคุณไม่อยากให้เขากลับมา คุณก็บอกเขาไปว่าไม่ต้องกลับมา เขาถามคุณว่า ตอนนี้สิ่งที่เขาคิดนะ เขาอยากจะรู้ว่าคุณอยากให้เขากลับมาไหม เพราะเขารักคุณ เขาไม่รู้ว่าคุณเนี่ยยังรู้สึกเหมือนเดิมกับเขาหรือเปล่า มันเหมือนกับว่าพลังงานอะเขารู้สึกว่าตัวตนของเขาเองอะเป็นคนที่เหมือนเขาต้องพึ่งคุณตลอดเลยอะคุณช่วยเหลือเขาตลอดเลย แล้วพลังงานของเขาอะกลายเป็นว่ากลัวเขากลัวว่าคุณจะมองว่ากลับมาก็คือฉันก็ต้องช่วยเหลืออีกตลอดอะประมาณนั้นอะแต่ไม่นะคะ คนคนนี้เขาจะเปลี่ยนแปลงเขาจะพัฒนาตัวเองเขาจะแก้ไขนะคะแล้วพลังงานเนี้ยเขาเรียกว่าอยู่ด้วยกันแล้ว10ถ้วยนะไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่10ถ้วยการแต่งงานที่มีชีวิตอันอบอุ่นนะคะ อาจจะไม่มั่งคั่งร่ำรวยแต่เป็นความอบอุ่นที่อยู่ด้วยกันแล้วมีความสุขพลังงานไพ่ใบสุดท้ายบอกว่า heart to heart conversation นะคะคุณทั้งคู่อ่ะเป็นคนที่สามารถ คุยเขาเรียกว่าสื่อสารกันได้ด้วยใจ ใช้พลังงานความรักความใส่ใจหรือสื่อสารกันทางจิตวิญญาณอะไม่ต้องพูดคุยกันก็สามารถรู้ใจกันได้นั่นเองนะคะ นั่นคือพลังงานของคุณทั้งคู่สำหรับเขานะคะ คนนี้ที่คิดถึงคุณก็คือคนเก่าๆที่คุณตัดจบเขาไปนั่นเอง ตอนนี้กำลังคิดถึงคุณมากมายแล้วอยากจะกลับมาในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ วันนี้เดี๋ยวพี่เมย์อ่านไพ่นี้ให้ดูไพ่นางฟ้านะคะ Magic Time เรามาดูสิคะว่าไพ่ Magic Time นะคะไพ่นางฟ้า 3 ข้อความมาดู 3 ข้อความไพ่นางฟ้าอยากจะบอกอะไรกับ FC พี่เมย์ค่ะขอ 3 ข้อความค่ะ โอ้โอ บอกว่า นี่หล่นออกมาไกลมาก ขอดูพลังงานอะไรคะ flexible นะ flexibility นะคะ ให้มีความยืดหยุ่นอย่าเถนตรงมากเกินไป นะคะ ให้มีความยืดหยุ่น พลังงานใบที่2เทวดานางฟ้าบอกว่าอะไรคะ anticipation นะคะก็คือพลังงานของความมุ่งมั่นความมุ่งหวัง สิ่งที่คุณมีนะคะให้เปิดรับการอวยพร คือตอนนี้สิ่งที่คุณอธิษฐานร้องขอหรืออธิษฐานจิตไว้อยู่ในเส้นทางของคุณแล้ว แล้วให้มุ่งมั่นในความคาดหวังในสิ่งที่คุณหวังต่อไป เพราะว่าสิ่งเหล่านั้นกำลังเข้ามาในเส้นทางของคุณอย่างแน่นอนนะคะพลังงานของนางฟ้ามาบอกว่า อย่าเคร่งเครียดมากเกินไป อย่าเถนตรงมากเกินไป อย่าเขาเรียกว่าอะไรนะ คือเหมือนกับว่าให้ยืดหยุ่นกับตัวเองบ้าง นะคะให้ยืดหยุ่นกับตัวเองบ้างอย่าเคร่งเครียดกับตัวเองมากเกินไปนะคะ ไพ่ใบที่3บอกว่า Sanctuary นะคะ Sanctuary ก็คือ พื้นที่แห่งความศักดิ์สิทธิ์ พื้นที่แห่งความศักดิ์สิทธิ์ก็คือ การที่คุณนะคะประพฤติตนอยู่ในพลังงานบวกทิศทางบวก พลังงานที่เป็นพลังงานแห่งความรักความเมตตาความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ การให้อภัยนะคะพลังงานเป็นในทิศทางบวกจะส่งเสริมพลังงานของคุณเพราะว่าเรื่องราวที่คุณอธิษฐานร้องขอหรือสิ่งที่คุณตั้งจิตอธิษฐานไว้จะได้รับการอวยพร คุณจะต้องอยู่ในทิศทางของความเชื่อมั่นนะคะแล้วก็ในทิศทางของการที่มีพลังงานบวกอยู่กับตัวคุณตลอดเวลาพลังงานของคุณจะต้องอยู่ในทิศทางแห่งจิตบริสุทธิ์จิตสงบสุขแล้วก็ความเบิกบานในทิศทางบวก และสิ่งที่คุณอธิษฐานร้องขอ จะปรากฏขึ้นในเส้นทางของคุณอย่างแน่นอน รักษาพลังงานบวกของคุณไว้ให้ดีๆนะคะ นั่นคือคลิปนี้สำหรับพลังงานของใครคนนั้นค่ำคืนนี้ที่เขากำลังคิดถึงคุณอย่างมากมายเหลือเกิน ก็คือคนที่คุณตัดจบไปหรือหันหลังให้กันไปเงียบใส่กันนั่นเองนะคะ อาจจะเป็นคนไกลนะคะ ที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกลหรือเป็นต่างชาติต่างภาษาได้นะคะสำหรับวันนี้พี่เมย์นะคะก็ขอเป็นกำลังใจให้เช่นเคยนะคะ กับคู่รักทุกคนให้ประสบความสำเร็จในความรัก แล้วก็ให้อยู่ในทิศทางบวกจะได้ดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของตัวเอง แล้วเรื่องราวหลายๆจะได้จบลงโดยเร็วนั่นเองนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ